แม่งเกือบสวยเยี่ยมาขี้เหร่ตรงหม้อข้างบนน่ะ
เอ้ยยังไม่เสร็จเว้ย อันนี้ทาสีตัวบ้านเป็นสีเทานะครับ อ้าวถ่ายติดตูดอีกแล้วกู นี่ชั้นลอยปูแผ่นเรียบร้อย ฮึบอ้าวไปครับ อันนี้ตีฝ้าเรียบร้อย ตรงนี้เดี๋ยวใส่ช่องลม ผนังด้านหน้าขัดขูดลงน้ำยา นี่ครับ โครงเหล็กโครงหลังคาเป็นสีดำ ดำเงา เดี๋ยวต้องถ่ายใหม่ตอนเช้าตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว สวยมาก ห้องนอนก็ตีฝ้าเรียบร้อยทำสีเรียบร้อยรอติดหลอดไฟ ห้องน้ำครับผม